J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
Hello everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนค่ะ ในวิชา Let's go กับ teacher จ๋านะคะ วิชาภาษาอังกฤษเนาะ ก็สำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ เราก็ได้เจอกับ teacher จ๋าเหมือนเดิม แต่เอเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว teacher จ๋าเนี่ยได้ฝากอะไรไปนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก teacher จ๋านะคะ ก็ได้ฝากนะคะ การบ้านให้กับนักเรียนก็คืองานบ้านนะคะ ว่า teacher จ๋าเนี่ยได้ให้นักเรียนได้สร้างตารางนะคะ เกี่ยวกับงานบ้าน ซึ่งตารางนี้นะคะ teacher จ๋าจะให้นักเรียนเนี่ยได้บอกมาว่า หนึ่ง อาทิตย์ นักเรียนช่วยเหลืองานบ้านอะไรบ้าง ซึ่งคำศัพท์นะคะ teacher จ๋าจะเป็นคนกำหนดว่างานบ้านเนี่ยที่นักเรียนนะคะทำที่บ้านเนี่ยทำอะไรบ้าง บางคนก็บอกว่าอันเนี้ยที่ teacher จ๋าให้มาเนี่ยผมไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอยากจะรู้ว่านะคะหนึ่งอาทิตย์ของนักเรียนเนี่ยนักเรียนทำงานบ้าน ช่วยพ่อ ช่วยแม่ หรือว่าช่วยคนที่บ้านเนี่ยแบ่งเบาภาระยังไงบ้าง บางคนบอกว่าเชอพวกผมทำหมดเลย พวกหนูทำหมดเลย ปรบมือให้ค่ะ ก็เพราะว่านะคะนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะแบ่งเบาภาระให้กับคนในครอบครัวของเราได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้นะคะ teacher จ๋าเนี่ยก็นะคะจะขอนะคะดูซิว่านักเรียนคนใดทำเสร็จแล้วบ้าง บางคนอาจจะนะคะวิลืมไปเลย ลืมหนึ่งวันหรือสองวันไม่เป็นไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะขอให้นักเรียนได้ดูนะคะ หน้าตาของการบ้านที่ teacher จ๋าได้ให้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เปิดเรียนนักเรียนอย่าลืมนะคะนำมาส่ง teacher จ๋าด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านที่ teacher จ๋าให้นักเรียนนะคะ ได้เขียนลงไปในสมุดของนักเรียนเอง โดยใช้คำว่า my chore this week ก็คือ สัปดาห์นี้นะคะ งานบ้านสัปดาห์นี้ของฉัน โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday ก็คือทั้งหนึ่งอาทิตย์ เจ็ด วันนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่กำหนดส่งแล้ว ใครที่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็นำสมุดนี้มาส่ง teacher จ๋าได้เลย แต่ถ้าใครที่กำลังเรียนกับ teacher จ๋านะคะ ใน On-hand นี้นักเรียนคะ เมื่อไหร่ที่นักเรียนมาโรงเรียน หรือว่านักเรียนนะคะสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วส่งที่คุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเชอจ๋าจะได้ให้คะแนนแล้วก็ตรวจด้วยเนาะ สิ่งที่เชอกำหนดให้คืออะไรบ้าง make the bed make the bed ก็คือการเก็บที่นอน ดูซิป ห้า แล้ว ตื่นขึ้นมานะคะ นักเรียนจะต้องรับผิดชอบในการเก็บที่นอน หรือว่าใครยังให้แม่เนี่ยมาคอยเก็บอยู่เปลี่ยนใหม่นะคะ ไม่เอาเนาะเราโตแล้วอะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระ ก็คือแค่นักเรียนเนี่ยหันหลังกลับไปที่นอน จากนั้นก็จัดนะคะ หมอนผ้าห่มพับผ้าห่มให้เรียบร้อยแล้วก็คลุมนะคะ แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไป wash the dishes ก็คือการล้างจาน ดังนั้นการล้างจานเนี่ยนักเรียนก็ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่ายพักแรมฝึกให้นักเรียนได้นะคะ ช่วยเหลือตนเอง อันนี้เมื่อเรียนอยู่ที่บ้านทานข้าวเสร็จ เก็บโต๊ะนะคะ เก็บจานไปล้างลูก แต่การล้างบางทีเราต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้ำยาเนี่ยมันจะลื่น อาจจะทำให้เกิดจานแตกแก้วแตกแล้วก็บาดนิ้วมือของเราได้ เป็นอุบัติเหตุอีก อันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ pour the water คือการกรอกน้ำ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะไปอ่าชอบในการกรอกน้ำนะคะ เข้าตู้เย็นเนาะ เพื่อเอาไว้สำหรับดื่มสดชื่นในตู้เย็นแบบกระหายอะ่ะ พอเรากระหายแล้วเปิดตู้เย็นมาเห็นน้ำเย็นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาดื่มพอเป็นกระอาพอกระหายได้ นักเรียนก็จะต้องคอยดูนะคะ คอยกรอกน้ำเข้าตู้เย็นด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ feed my pets แปลว่าการให้อาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งที่บ้านนักเรียนเนี่ยก็คงจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันมากมาย แต่บางคนบอกว่าไม่ได้เลี้ยงเลยค่ะ ก็แค่ไม่ต้องติ๊กนะคะ เจ็ดวันไม่ต้องติ๊ก ผ่านไปเลย นักเรียนก็ปล่อยให้โล่งไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ดังนั้นอะไรที่เราไม่ได้ทำเราไม่ต้องติ๊ก เพราะ teacher จ๋าไม่ได้บังคับว่าจะต้องติ๊กทั้งเจ็ดวัน แต่แค่เป็นการสำรวจว่าอาทิตย์นะคะ อาทิตย์จนถึงวันเสาร์เนี่ยทำอะไรบ้างเท่านั้นเอง บางวันอาจจะทำ บางวันอาจไม่ได้ทำ หรือบางวันไม่ได้ทำเลยก็ได้ ต่อไปค่ะ water the plants ก็คือการรดน้ำต้นไม้ และสุดท้าย do the laundry do the laundry ก็คือการเอาผ้าไปซักนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ได้ซักมือเนาะ ตอนนี้นะคะก็คือซักเครื่องเราใช้คำว่า do the laundry อย่าลืมนะคะ เสร็จแล้วส่งครูประจำชั้นถ่ายรูป ส่วนคนที่นะคะมาโรงเรียนแบบ onsite นักเรียนก็มาส่ง teacher จ๋าในห้องเรียนกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานบ้านของเรานะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนไปเกี่ยวกับ chore นะคะ ซึ่ง chore เนี่ยหมายถึงงานบ้าน ซึ่งงานบ้านมันก็ต้องมีเยอะแยะแหละ แต่อันนี้คือเป็นแค่บางส่วนนะคะ เป็นแค่บางส่วนที่เรายกมาเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ที่นะคะเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนของเรา เพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนของเรา เชอจ๋านะคะ พยายามที่จะหาคำศัพท์เนี่ยที่นอกเหนือจากในหนังสือเรียน เพราะว่าในหนังสือเรียนของเราก็จะมีคำศัพท์แค่บางส่วน ทีนี้ถ้าเด็กสงสัยหรือว่าถ้าเป็นงานบ้านอย่างอื่น เราจะรู้ได้ยังไง เชอจ๋าก็เลยนำคำศัพท์เหล่านี้นะคะ มาให้กันกับนักเรียนด้วย ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋านะคะให้นักเรียนเนี่ยนะคะหยิบสมุดขึ้นมา เมื่อนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา ให้นักเรียนเขียนวันที่ วันที่ให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนคำว่า vocabulary ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับ chore นะคะ ในตอนนี้นักเรียนอาจจะเขียนไม่ทันไม่เป็นไร นักเรียนสามารถที่จะแคปหน้าจอไว้ แล้วหลังจากเรียนเสร็จหรือว่ามีเวลานะคะ หลังจากการเรียนของเราในแต่ละวันแล้วอะไรนะคะ หรือว่าวิชาไหนที่เรายังไม่เรียบร้อย หรือว่าทำยังไม่เสร็จ นักเรียนสามารถที่จะทำย้อนหลังแล้วก็ทำให้มันเสร็จได้ อันนี้ก็จะเป็นนะคะในส่วนของการบ้านเนาะ การบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลอกคำศัพท์เกี่ยวกับงานบ้านนี้ทั้งสิบข้อ ลงในสมุดค่ะ วิธีการจดนักเรียนจะต้องเขียนเป็นข้อนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบ แล้วก็เขียนคำอ่าน แล้วก็คำแปล ทำไมถึงต้องบังคับให้เขียนคำอ่านและคำแปล เพราะคำอ่านนะคะ ช่วยนะคะ ช่วยนะคะจำเป็นมากที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยอ่าน อ่านคำศัพท์คำนั้นได้นั่นเอง และเมื่อเราอ่านได้แต่เราไม่รู้ความหมายก็จะช่วยไม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนนะคะ อ่านคำอ่านได้จำคำอ่าจำความหมายได้จำคำแปลได้ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยทีเดียว ทีนี้ค่ะ ในช่วงที่เชอจ๋าอธิบายไปด้วย นักเรียนก็สามารถที่จะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ แล้วอาจจะเขียนคำศัพท์ไปพร้อมกับ teacher จ๋าได้เลยนะคะ ช่วงที่เชอจ๋าอ่านนักเรียนสามารถที่จะลอกคำศัพท์คำอ่านคำแปลไปได้เลยนะ คำแรกที่เราเพิ่มเติมค่ะ cook dinner cook dinner อ่ะเดี๋ยวเชอจ๋าอนุญาตนะคะ ขออนุญาตใช้ลูกศรชี้ให้นักเรียนดูตามด้วยแล้วกันนะคะอ่าเพราะว่าบางคนจะได้รู้ว่า teacher จ๋าถึงคำไหนแล้วนั่นเองค่ะ เชอจ๋าถึงคำไหนแล้วหนูยังไม่รู้เลย เชอจ๋าครับอ่ะเชอจ๋าคะไม่เป็นไรค่ะคำแรกนะคะ cook dinner คือการทำอาหารเย็น บางคนนะคะ โอ้โห จากที่เชอจ๋าได้พอทราบเนี่ย นักเรียนป ห้า บางคนนะคะ ก็สามารถที่จะทำข้าวทานได้แล้วคำว่าทานข้าวทานได้แล้วหมายถึงคือ อยากอะไรก็ลองลงมือทำแล้วก็สามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้ ช่วงที่พ่อแม่ออกไปทำงาน เราเรียนอยู่ที่บ้าน อ้าว เกิดหิวขึ้นมาจะทำยังไง บางคนก็ลุกขึ้นมาทำไข่เจียว บางคนก็ลุกขึ้นมาต้มมาม่า บางคนนะคะก็อาจจะมากกว่านั้นก็คือผัดกะเพราโอ้โห ก็ได้เลยหลายอย่างเลยนะคะ cook dinner ทำอาหารเย็น อันนี้คือเป็นการทำอาหารเย็นเนาะ แต่ถ้านักเรียนจะทำอาหารเช้า cook breakfast cook lunch นะคะ แตกต่างกันไป อันนี้เลยเหมือนเดิมค่ะ make the bed คือการจัดเก็บที่นอนที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้น clear the table คือการเก็บจานชามที่บอกไว้ ถ้าสมมุติว่าเรา set the table คำว่า set the table คือการจัดนะคะ การจัดเตรียม การจัดเตรียมยังไม่ได้เก็บนะคะ เป็นการจัดเตรียมไว้ เพราะว่าแม่บอกอ่ะเด็กๆค่ะอ่ะเด็กๆ ลูกๆ พ่อ มาทานข้าวเย็นได้แล้ว เรามาทานข้าวได้แล้ว นักเรียนก็จะ set the table ก็คือมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำ วางไว้จัดเป็นเซตไว้ตามที่นั่ง อันนี้เราเรียกว่า set the table แต่ถ้าเป็นการเคลียร์ the table หมายถึงอะไร เป็นการนะคะ เก็บจานชามหลังจากที่เราทานข้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเก็บแล้วไปทำอะไร ก็ต้องเป็น wash the dishes ก็คือการนำมันไปล้างนั่นเองเป็นขั้นตอนต่างๆนะคะ clear the table เก็บจานชามจากโต๊ะไปล้างนั่นเอง คำที่สี่ wipe the table wipe the table ก็คือการเช็ดโต๊ะอาหาร ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เราเก็บแล้วเคลียร์แล้วยังมีเศษอาหารบางอย่างที่อาจจะนะคะอยู่บนโต๊ะอาหาร เราก็ต้องมีการเคลียร์ค่ะในการเช็ดนะคะโดยใช้ผ้า หรือไม่ก็อาจจะใช้นะคะอ่าเขาเรียกว่าน้ำยาเช็ด เช็ดให้โต๊ะทำความสะอาดให้ให้พร้อมในการรับประทานในครั้งต่อไปค่ะ Sweep the floor sweep the floor คือการกวาดพื้น กวาดบ้านนะคะ เมื่อคำต่อไปคำนี้ iron iron คือเตารีดนะลูกนะ clothes ก็คือเสื้อผ้า แต่ถ้าคำนี้มารวมกันค่ะ iron clothes iron iron clothes ก็คือการรีดผ้า บางคนพ่อกับแม่ยังไม่อนุญาตให้นักเรียนเนี่ยได้ได้รีดผ้าเองเพราะว่าเตารีดมันร้อน ถ้านักเรียนไม่รู้การปรับอุณหภูมิความร้อน เสื้อผ้าอาจจะเสียหายอาจจะเกิดการไหม้ได้ บางคนไม่รู้จะปรับยังไง เสื้อผ้าอาจจะยับได้นะคะแต่ถ้ามีการสอนวิธีขั้นตอนต่างๆ นักเรียนก็อาจจะสามารถทำได้เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เราไม่รู้วิธีการใช้เนี่ยความร้อน ถ้ามันโดนมือหรือโดนอะไรเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นแผลผุพองได้ อันนี้ก็จะอันตรายต้องระวังด้วยนะคะ Iron clothes ก็คือการรีดผ้า Wash dishes Wash dishes คือการล้างจานค่ะ Clear dishes Clear dishes เก็บจานอาหาร เก็บจานอาหารก็คล้ายๆกับคำว่า set the table อันนี้คือเป็นการแยกนะคะ ถ้า set the table ก็คือเก็บทั้งโต๊ะ แต่ถ้าเป็น clear dishes ก็คือเก็บแค่จานนะคะ เก็บแค่จานอาจจะเป็นจานที่ล้างแล้วก็ได้ หรือไม่ก็เป็นจานที่นะคะนักเรียนเนี่ยใช้ใช้ในการรับประทานนะคะ เอาวางเป็นจานใส่ของก็ได้ค่ะ Set the table ที่สักครู่นี้ได้พูดแล้วนะคะ การจัดโต๊ะอาหาร และสุดท้ายค่ะ scrub the floor scrub คือการขัดคือการถู แต่บางคนบอกว่าถ้าเป็นการถูคือ mop นะคะ นักเรียนเคยได้ M O P M O P นะคะ mop mop ก็คือไม้ถูพื้น mop the floor คือการถูพื้น แต่อันนี้ค่ะเราไม่ถูเนาะสมมุติว่าพื้นของเราเนี่ยนะคะสกปรกมากๆ เราก็ต้องมีการขัด ไม่ว่าจะเป็นการขัดห้องน้ำขัดพื้นให้มันดูนะคะ สะอาดมากยิ่งขึ้น เราใช้คำว่า scrub scrub the floor scrub the floor คือการขัดพื้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ อ่า teacher จ๋าก็ได้อ่านเสร็จทั้ง สิบ คำเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังลอกไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียนนะคะแคปหน้าจอนี้ไว้ เมื่อแคปหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนคำอ่านคำแปล แล้วก็ลอกลงในสมุดนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของหน้านี้กันนะคะ ซึ่งในหน้านี้ก็จะต่อจากงานบ้านของเราเนาะเมื่อเราต่อจากงานบ้าน อันนี้ก็อาจจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่จะเป็นคำศัพท์ที่เป็นกิจกรรม อันนี้คือหลังเลิกเรียนค่ะ หลังเลิกเรียนคือ after school after school ก็คือหลังเลิกเรียน บางคนนะคะก็เลิกเรียนอยู่ที่บ้าน ก็คือ On-hand นะคะ เลิกเรียนอยู่ที่บ้าน บางครั้งถ้านักเรียนเรียนเสร็จแล้วหรือว่า นักเรียนมีมีกิจกรรมที่จะต้องทำหลังเรียนบางคนบอกว่า do homework ก็คือทำการบ้านเพราะว่าแต่ละวิชาเนี่ยคุณครูก็ได้ให้การบ้านอยู่แล้วนะคะ บางคนก็อะไร wash the dishes เพราะว่ากิจวัตรประจำวันจะต้องทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูคำศัพท์แปดคำนี้กันว่าแปดคำนี้อ่านออกเสียงยังไงและความหมายนะคะหมายถึงอะไรค่ะ A learn the word learn the words ก็คือการเรียนรู้คำศัพท์นั่นเองนะคะ Number one do homework อ่านออกเสียงตามได้เนาะ do homework ก็คือการทำการบ้าน Number two wash the dishes ก็คือการล้างจาน Three clean my desk ก็คือการทำความสะอาดโต๊ะตัวเองก็คือโต๊ะเรียนของตัวเองบางคนนะคะมีโต๊ะจะต้องจัดให้เรียบร้อยหนังสืออุปกรณ์การเขียนนะคะหลังจากเลิกที่ตัวเองเลิกเรียนหรือว่าเรียนเสร็จ Number four set the alarm set the alarm alarm หมายถึงนะคะการปลุกดังนั้นคือ set the alarm คือการตั้งนาฬิกาปลุกเพราะบางนักเรียนจะต้องมีวินัยตื่นขึ้นมาเรียนให้ทันนั่นเองค่ะ Five go fishing go fishing คือการไปตกปลาก็จะเป็นอ่าอดิเรกนะคะงานกิจกรรมของใครหลายๆคนช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะที่อาจจะไปกับพ่อซึ่งพ่อนี่ก็ชอบตกปลาก็อาจจะติดท้ายไปด้วยไปตกปลาด้วยนะคะ Six go swimming go swimming คือการไปว่ายน้ำแต่ตอนนี้นะคะสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนาะสระบางที่ก็ยังอาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าในสระเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งของการแพร่เชื้อได้นะคะ Seven go bowling go bowling คือการไปโยนโบลิ่งมีใครชอบไปโยนโบลิ่งหรือว่ามีใครเคยไปโยนโบลิ่งไหมคะอ่า Number eight go to sleep go to sleep ก็คือการเข้านอนแล้วก็นอนหลับเลยนะคะอันนี้ก็อย่าลืมนะคะเด็กๆถ้านอนดึกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยติดเป็นนิสัยพอตอนเช้าไม่อยากจะตื่นพอเริ่มเรียนคาบแรกอ้าวเพื่อนเรียนไปถึงไหนแล้วแต่เรายังไม่ได้ลุกขึ้นมาเรียนเลยนะคะดังนั้นคือนักเรียนต้องสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะนอนไม่ดึกนะคะสามทุ่มสี่ทุ่มเข้านอนได้แล้วตื่นนะคะเจ็ดโมงแปดโมงนะคะเพื่อที่จะมาเรียนเนาะดังนั้นนักเรียนก็ ลองลองใครที่นอนดึกๆก็อาจจะปรับตัวใหม่นะคะโอเคค่ะดังนั้นเชื่อจ๋าจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวค่อยไปฟังซีดีเนาะ Number one do homework. Number two wash the dishes. Number three clean my desk. Number four set the alarm. Number five go fishing. Six go swimming. Seven go bowling. Number eight go to sleep. ตานักเรียนฝึกบ้าง เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะบอก number one ให้นักเรียนพูดนะ <coughs> ขออภัยค่ะ Number one do homework. Number two Number three Number four Number five Number six Number seven Number eight ปรบมือให้ค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่อ่านออกเสียงกันนะคะทีนี้ค่ะเราไปฟังซีดีกันดีกว่าว่าทั้งแปดคำนะคะที่เราฟังมาเมื่อสักครู่นี้ฝึกอ่านกันเมื่อสักครู่นี้นะคะเจ้าของภาษาเนี่ยออกเสียงยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
A. Learn the words. Number one.
Do homework.
Number two.
Wash the dishes.
Number three.
Clean my desk.
Number four.
Set the alarm.
Number five.
Go fishing.
Number six.
Go swimming.
Number seven.
Go bowling.
Number eight.
Go to sleep.
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฝึกอ่านออกเสียงด้วยหรือเปล่า แต่เชื่อจากก็เชื่อว่านักเรียนนะคะ ก็คงอ่านออกเสียงไปด้วยเนาะ โอเคค่ะ ก็นะคะอย่าลืมค่ะ เชื่อจ๋าขอฝากนะคะหนึ่งคือการบ้าน ให้นักเรียนนะคะ ลอกคำศัพท์สิบคำนี้ <coughs> ลงในสมุด แล้วก็อย่าลืมค่ะ เขียนคำอ่านพร้อมคำแปล จากนั้นนะคะ ในหน้านี้ให้นักเรียนเขียนคำอ่านไว้ ซึ่งครั้งหน้านะคะ teacher จ๋าเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ได้ดูว่าคำศัพท์ที่ตัวเองเขียนเนี่ย เขียนเสร็จหรือเปล่า อะไร teacher จ๋าก็ได้สอนอ่านกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ การบ้านของเราให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งที่คุณครูประจำชั้น ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านหน้านี้เนาะ แล้วก็เอาไว้ส่ง teacher จ๋านะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ คนที่มาโรงเรียนนักเรียนก็ส่งในห้องได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้โอ้โห หมดเวลาลงไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ซึ่งในครั้งหน้าเนี่ย teacher จ๋าก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ได้นะคะอ่าทำลงในแบบฝึกหัดบ้าง แล้วก็นะคะเป็นการฝึกบทสนทนาว่าถ้าเป็นการถามถึงเกี่ยวกับกิจกรรม หรือว่าสิ่งที่เราทำหลังเลิกเรียน หรือไม่ก็วันไหนเนี่ยจะถามคำว่าอะไร ดังนั้นวันนี้ขอจบในเรื่องของคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับงานบ้านแล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวกับหลังเลิกเรียนก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในครั้งหน้านะคะ ในครั้งหน้าชั่วโมงหน้าสำหรับนะคะคาบนี้ในวันนี้เชื่อจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าจะได้ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านลงในสมุดนั่นเองค่ะ เอาไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย